ขอนำเสนอเรื่อง หึง หวง เรื่องของความรักเป็นเรื่องอธิบายยาก ถ้าไม่เจอเข้ากับตัวเองก็คงไม่รู้หรอกว่า ความรักมันมีหลายรูปแบบ และมันทรมานแค่ไหน บางคนรักแบบไม่มีเหตุผลก็มี ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีผู้ชายชื่อว่าไอ้ก้านและผู้หญิงชื่อว่าเปรี้ยว ไอ้ก้านหลงรักนางเปรี้ยวมานานแสนนาน แต่เปรี้ยวก็เห็นไอ้ก้านเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเอง อ้าว ก้าน กินข้าวหรือยังจ๊ะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีชายหนุ่มรูปหล่อเข้ามาอยู่ข้างๆบ้านของเปรี้ยว เขามาเพื่อทำนาทำสวนต่อจากพ่อแม่ของเขาที่ตายไปแล้ว เขาก็สร้างบ้านอยู่ข้างๆกระท่อมของเปรี้ยว สวัสดีครับ ผมชื่อขุนนะครับ ผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ คุณชื่ออะไรครับ อ๋อ ฉันชื่อเปรี้ยวจ้า ฉันอยู่บ้านตรงนี้เอง อ๋อ อยู่ใกล้กันเลยครับ บ้านผมก็สร้างข้างๆคุณเปรี้ยวนี่แหละครับ และด้วยความที่บ้านใกล้กัน จากความใกล้ชิดติดกัน ประกอบกับเปรี้ยวก็มีใจให้กับขุน ทั้งสองก็สนิทสนมกันได้ไม่ยากนัก บางครั้งเปรี้ยวก็ทำน้ำสมุนไพรไปให้ขุนกินเวลาเหนื่อยๆวันแล้ววันเล่าทั้งสองก็สนิทสนมกันมากขึ้น เฮ้ย อะไรวะ มันมาสนิทกับเปรี้ยว แฟนข้าได้ยังไงกันวะเนี่ย พี่ขุน อร่อยไหมพี่ วันนี้ทำน้ำมะตูมให้กินนะจ๊ะ อ่านเฝ้าดูเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดเวลา เฝ้าดูทุกวันว่าทั้งคู่ทำอะไรกันบ้าง มันคอยจับตาดูตลอด แล้วเช้าวันหนึ่งเมื่อขุนไปตลาด เฮ้ย ไอ้ขุน เอ็งมายุ่งกับแฟนข้าทำไมวะ เอ้า เป็นแฟนพี่ก้านเหรอพี่ แต่เปรี้ยวไม่เคยบอกเลยนะครับ ว่าเปรี้ยวมีแฟน พี่ก้านลองไปตกลงกับเปรี้ยวก่อนนะ ถ้าเปรี้ยวเขาเป็นแฟนกับพี่จริงๆ หรือยังไง ผมจะเลิกยุ่งกับเปรี้ยว เพราะผมก็ไม่ชอบยุ่งกับคนที่มีแฟนแล้ว วันนี้ ไอ้ก้านมาหาเปรี้ยวที่บ้าน เปรี้ยว เราเป็นแฟนกันได้ไหมเปรี้ยว อ๋อ เป็นแฟนกันเลยเหรอพี่ เออแต่เปรี้ยวคิดกับพี่แค่เพื่อนนะ แล้วก็พี่ชาย ทำไมอ่ะเปรี้ยว พี่หลงรักเปรี้ยวมานานแล้วนะ เปรี้ยวไม่เคยคิดจะเป็นแฟนกับพี่เลยเหรอ พี่ก้าน แต่เปรี้ยวบอกพี่ไปนานแล้วนะ เปรี้ยวไม่เคยคิดกับพี่ เกินคำว่าพี่ชาย หรือเพื่อนเลยจริงๆ อ๋อ เพราะว่ามีไอ้ขุนใช่ไหม เปรี้ยวก็เลยมีอยากจะมารักกับพี่ ได้สิ ถ้าไอ้ขุนมันหายตัวไปสักวันหนึ่งอะแล้วเปรี้ยวจะรู้สึกยังไง ไม่นะพี่ ถึงไม่มีพี่ขุน เปรี้ยวก็ไม่เคยคิดกับพี่แบบนั้นจริงๆ วันต่อมา ไอ้ก้านเฝ้าดักดูไอ้ขุน และรู้ว่าคืนนี้ ไอ้ขุนจะไปที่ไร่นาของมัน และไปนอนเฝ้านาของมัน ไอ้ก้านไม่รอช้า รีบสะกดรอยตามไอ้ขุนไปทันที ในขณะที่ไอ้ขุนนอนอยู่ในกระท่อมนั้น ไอ้ก้านก็โผล่ไปยืนต่อหน้าไอ้ขุนทันที อ้าว พี่ก้าน มาทำไมเหรอจ๊ะพี่ ดึกดึกดื่นดื่นป่านนี้แล้วยังไม่นอนอีกเหรอ ยังหรอก ข้ามาฆ่าเองไงล่ะ ไอ้ก้านไม่รอช้า ใช้มีดที่มีอยู่ เสียบร่างไอ้ขุนนับไม่ถ้วน ตายซะเถอะแก แกมันเป็นมารความรักของฉัน ลาก่อน หมดเสี้ยนหนามสักที นี่แน่ แก ตาย ไอ้ก้านอำพรางคดี ทำเป็นฆ่าชิงทรัพย์ เพื่อไม่ให้ใครสงสัย <laughs> ได้เงินมาใช้อีกกู แล้วก็หมดมารความรักสักที พรุ่งนี้เราไปบอกเปรี้ยวดีกว่า ว่าไอ้ขุนมันโดนโจรปล้น รุ่งเช้า ไอ้ก้านไปหาเปรี้ยวแต่เช้า อ้าว พี่ก้าน มีอะไรเหรอจ๊ะ อ๋อ ได้ข่าวมีเปรี้ยว ไอ้ขุนมันตายแล้วนะ เห็นว่าโดนโจรปล้นแน่ โดนฆ่าชิงทรัพย์ โธ่ พี่ขุน ไม่น่าเลย เพิ่งมาอยู่ในบ้านนี้ได้ไม่นานเอง โธ่ พี่ขุน ไม่น่าจากกันไปเร็วเช่นนี้ พอรู้จักกับเปรี้ยวหรือเปล่านะ <laughs> พี่ขุน เย็นวันหนึ่ง พี่ก้าน พี่ก้านคิดว่าพี่ขุนถูกฆ่าชิงทรัพย์จริงๆหรือ โอ้ย ก็คงอย่างนั้นแหละมั้ง สร้อยแหวนเงินทองมันหายไปหมดนี่ มันมีเงินทองตั้งมากมาย สร้อยที่คอมันอีก แล้วจู่ๆ ในขณะที่เปรี้ยวนั่งคุยกับไอ้ก้านอยู่นั้น กึกกัก กึกกัก เสียงหนูหรือเปล่า ฮะ เปรี้ยว เสียงอะไรเหรอจ๊ะพี่ เปรี้ยวไม่เห็นได้ยินเลยจ้ะ ไม่ใช่ใครหรอก มันเป็นเสียงของข้าเอง ไอ้ก้าน จำกันไม่ได้หรือ อะไรกัน แก จำเสียงเพื่อนเก่าไม่ได้หรือ ฮะ ไอ้ ไอ้ขุน แก แกฆ่าฉันทำไม แกฆ่าฉันทำไม เออ ไอ้ ไอ้ ไอ้ขุน ข้าผิดไปแล้ว ยกโทษให้ข้าด้วยเถอะ ข้า ข้าไม่อยากทำอย่างนั้นหรอก แล้วแกฆ่าฉันทำไม ฉัน ฉันคิดว่าถ้าไม่มีนาย เปรี้ยวต้องมารักฉัน จากเหตุการณ์เปรี้ยวเฝ้าแต่ยืนมองว่านี่เรื่องจริงเหรอ ทำไมไอ้ก้านทำเช่นนี้ ไอ้ก้านยกมือไหว้ผงกผงกก้มหัวทั้งก้มทั้งกราบเป็นนับร้อยร้อยครั้ง มันทั้งก้มทั้งกราบนอกจากนี้แล้วมันก็ยังสารภาพออกมาจนหมดโดยไม่รู้เลยว่าเปรี้ยวได้บันทึกภาพเอาไว้แล้วทั้งหมดนี่คือหลักฐานอันสำคัญที่จะเอาไอ้ก้านเข้าคุกได้ เปรี้ยวบันทึกเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดในวิดีโอ ส่วนไอ้ก้านก็ยังยกมือไหว้ไม่ยอมหยุด เปรี้ยวได้ไปลากับไอ้ขุนครั้งสุดท้าย พี่ขุนอโหสิกรรมทุกอย่างด้วยนะจ๊ะพี่ ความรักนั้นทุกคนย่อมมีความรักและเกิดขึ้นได้ แต่รักแบบไหนกันล่ะที่เราจะมีความสุข รักที่แบบทำให้ตัวเองเดือดร้อน หรือรักที่แบบทำให้ตัวเองสบายใจ รักในแบบที่ไม่มีความทุกข์มีความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่ายไม่ดีกว่าหรือรักคนที่เขารักเราจะดีกว่าถ้ารักแล้วได้มาจากการแย่งชิงหรือครอบครองฝากไว้ให้คิด ชีวิตนั้นมีค่านักยังต้องมีความสุขอีกยาวไกล มันดีแล้วหรือที่เอาชีวิตทั้งหมดและความสุขทั้งหมดไปให้คนที่เขาไม่รักเรามันดีแล้วหรือที่ความทุกข์จะอยู่กับเราอีกนานฝากไว้ให้คิด